สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เดี๋ยวเหมียวจะพาทุกท่านมาดูรอบสุดท้ายนะคะ ของการจะเก็บถั่ว แล้วก็มีถั่วบางสายพันธุ์ที่เหมียวไม่รู้เลยว่า เขาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เหมียวจะพาไปดูค่ะ นี่นะคะ อยู่ข้างๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งรู้ว่าตัวเองปลูกถั่วพูนะคะ แต่ว่าเขาลูกเล็กมากเลยเนาะ เป็นถั่วพูนะคะ นี่คือต้นของเขาเนาะ วิมีแมลงวันด้วย อันนี้ก็ถั่วลันเตานะคะ ซึ่งของเหมียวนี้เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เดี๋ยวมาจะแกะให้ดูเมล็ดเขาโตมากนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้เอา เอานี่ดีกว่า นี่นะคะ นี่ โตมากๆเลยนะคะ สวยไหมคะ นี่นะคะ ซึ่งเมล็ดเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ มีทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ฝักนี้มีถั่วลันเตาอยู่แปดเม็ดนะคะ มันก็จะรอให้ฝักเขาแห้ง แล้วก็จะเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ปีหน้านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี นี่ ถั่วแบบนี้นะคะ แบบนี้จะตำอร่อยมากเลยนะคะ เหมียวไม่รู้เลยว่าซื้อถั่วสายพันธุ์นี้มาปลูกด้วย ว่าจำไม่ได้นะคะ ตอนซื้อมานี่ ซื้อหลายถุงมากนะคะ แล้วก็จะมีแม้กระทั่งถั่วฝักยาว นี่ค่ะ เขาจะคล้ายๆถั่วแปบบ้านเรานะคะ ยาวประมาณ อ่า ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เห็นกันชัดไหมเนี่ย นี่นะคะ ก็เครือเขาก็พันขึ้นไปบนต้นแอปเปิล อุ้ยนี่ไง มีอีก นี่ค่ะ โอ้ย นี่ข้างบนนะคะ สามฝัก สี่ฝัก ห้าฝักนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้แอปเปิลก็เต็มต้นเลยนะคะ ถั่วพูเหรอ อุ้ยนี่ไงฝักหนึ่ง อุ้ยไม่ใช่อันนี้ลำต้นเขานะคะ นี่ นะคะ ไม่ค่อยโตอะถั่วพู อาจจะเป็นเพราะว่าเหมียวปลูกติดกันเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เขาก็กำลัง กำลังจะจับเป็นฝักนะคะ อันนี้ก็คือดอกของเขาเนาะ นี่ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ถั่วลันเต้า ถั่วแดง น่าจะเป็นถั่วแดงละค่ะ หนูไม่รู้ว่า จะต้องเรียกชื่อว่ายังไงเนาะ โอ้ย เมล็ดพันธุ์เยอะมากเลยนะเนี่ย ปีหน้าจะปลูกยังไงไหวคะเนี่ย เยอะมากเลย ก็อย่างแอปเปิลต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหมียวเคย อ่า ทำวิดีโอให้ดูว่าดอกเขาดกมากๆนะคะ ถ้าปีไหนดอกดกนี้ ลูกเขาจะเต็มต้นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นต้นแอปเปิลที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง อ่า บ้านเหมียวกับบ้านคุณลุงนะคะ บ้านคุณลุง <laughs> แบ่งกันคนละครึ่งต้น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะ อ่า ไม่ค่อยกินนะคะ ส่วนใหญ่จะเก็บไปทำพายค่ะ เหมือนขนมอย่างเงี้ยค่ะ อบกินกับวานิลาซอสนะคะ โอ้ย ปีนี้ลูกสวยมากเลยนะคะ แอปเปิลกำลังจะเริ่มสุกเนาะ นี่ การดูแลเขาก็จะมี ส่วนใหญ่กากกาแฟที่เหมือนกินทุกวันก็จะเอามา อ่า ทำเป็นปุ๋ยนะคะ ใส่บนโคนต้นให้เขาเนาะ นี่นะคะ ดูสิคะเต็มต้นเลย นะคะ เยอะมากๆ นี่ ถ้าจะให้นับก็คงต้องหลายพันลูกค่ะ นะคะ อืม เดี๋ยววันนี้จะเด็ดลูกเล็กๆออกนะคะ เพื่อที่ว่า อ่า อันไหนที่ไม่สมบูรณ์จะให้ลูกโตๆเขา อ่า โตนะคะ โอ้โห อันนี้พวงนี้เยอะมากนะคะ นู้นยาวไปถึงหลังคาเลยค่ะ แล้วก็เป็นสวน <laughs> สวนของลูกแมวนะคะ นี่ เห็นไหมคะเนี่ยขนาดช่อข้างล่างนี่ยังมีเลยนะคะ เยอะมาก ไม่ใช่เยอะธรรมดานะคะ เยอะแบบ อื้อหือ เยอะอลังการค่ะ อ่า บนโน้นสุกแล้วค่ะ สีแดงๆบนโน้น อันไหนที่อยู่สูงๆแล้วก็โดนแดดเยอะเขาจะสุกเร็วนะคะ อืม ลูกก็กำลังพอดีค่ะนี่นะคะ เอาไปตำนี้แบบ อย่างแซ่บเลยค่ะ หรือว่าจิ้มพริกเกลือนะคะ โอ้โห ดูมุมนี้สิคะเนี่ย โอ้โห ช่อทางบ้านคุณลุงนี่สวยมาก ดูสิคะเต็มเลย โอ้โห อือหือ สวยมากเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่เขาสุกเยอะๆเดี๋ยวเหมียวจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดกมากปีนี้ ผักก็สวยงามได้ผลผลิตดีนะคะ แล้วก็แอปเปิลเองก็ ดกเต็มต้นนะคะปีนี้ แล้วก็ฤดูร้อนปีนี้ของประเทศสวีเดนถือว่าร้อนมากนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังใจนะคะ อ่าเหมือนลืมไปนะคะ ผักสลัดค่ะ กินไม่ทันนะคะ คือเขาได้ปุ๋ยดีมากๆก็คือปุ๋ยกากกาแฟแล้วก็เปลือกไข่นะคะ สวยเหมือนเป็นดอกไม้ประดับไปเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ มีสายพันธุ์สีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ เขาก็เริ่มแก่แล้วค่ะ อีกหน่อยก็คงจะต้องอ่าจับช่อดอกนะคะ ก็มีดอกไม้ปนนิดนึงนะคะ มีผักชีด้วยนะคะ อืม เก็บไปก็หลายรอบนะคะ แต่ว่าเขาก็ยัง อ่า ดกมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ก็เดินเก็บไปแล้วนะคะ แล้วก็เดินดูแล้วก็คือไม่ต้องเก็บฝักที่เขายังอ่อนๆนะคะ เพราะว่าฝักแก่นี่เยอะมาก เดี๋ยวจะไม่มีที่ปลูกนะคะ ปีหน้า ไม่ต้อง อ่า ไม่ให้เขา อ่า ออกฝักจนเยอะเกินไปนะคะ ต้องรีบเก็บเอาฝักอ่อนๆเนาะ โอ้ย ภูมิใจมากเลยค่ะ ปีนี้ที่ปลูกผักได้กินเยอะมาก นะคะ เก๋ไก่สไลเดอร์